สวัสดีค่ะพบกับเราในช่องพลายทองคำนะคะวันนี้เราจะพากันไปหาหอยค่ะ
อ่าสวัสดีครับพบกับเราในช่องพลายทองคำในช่วงสายๆนะครับ กับบรรยากาศร้อนๆวันนี้ครับดูทองคำยืนกินหญ้าอยู่นะครับ
ฟัง ไปทำไม
เจอกับเราควานสาวนะครับ วันนี้จะไปไหนครับนี่
ไปหาหอย
ฮะ ไปหาหอย
อ่ะ
อ๋อเราไม่กลัว ฝนตกเหมือนตอนนั้นอีกวะแบบว่าตอนนั้นไปหาหอยได้แต่ฝนตกเห็นไหม
เราต้องเราต้องเสี่ยงอีกรอบหนึ่งค่ะ
เผื่อข้าวมันจะเกิดค่ะ
โอ้โห
ให้มันตกค่ะ
ไปหว่านข้าวไว้ตอนไหนนี่
หวานมาไว้สองอาทิตย์แล้วค่ะ
โอ้ยไม่ใช่เป็นแห้งตายไปเลยตอนนี้มันเกิดหรือยังได้ไปดูไหมนี่หว่านไว้แล้วนี่ ไม่ไปดูเลย ตายแล้วนี้จะไปหาหอยเพื่อให้ฝนมันตกใช่นี่ โอ้ไม่กลัวลมอย่างเหมือนตอนนั้นอีกวะไม่กลัวเลยเดี๋ยวเราจะได้ไปมุดอยู่ใต้รถอีกให้หลงอยู่ในบ้านเนาะ <laughs> มันตกเราไปอยู่ใต้รถให้หลงอยู่ในบ้านครับ ดีมากๆแล้ว คิดว่าจะได้เยอะไหมหอย
ไม่รู้ค่ะ
ไม่รู้ จะไปหาตรงไหน
หาที่เดิมค่ะ
ไปที่เดิมนะ มันมืดแถวว่ามันเป็นยังไงครับมันมืด
ต้องถ่ายมาฝั่งนี้มันไปอยู่ฝั่งนู้น
เราอยู่ฝั่งนี้ ขยับเยอะหลาย
เออทางนี้คือไง อืมดูครับ ดูเขาเตรียมตัวมัดผมจุกมัดอะไรดูครับคือกัน
แต่ง แต่งตัวรอมาชั่วโมงหนึ่งแล้วค่ะ
คือกันไหมครับ พี่น้องสองคนนี้ครับ คือกันไหมครับ ดูดีๆ <laughs> ดูตัวเล็ก
ทำด้วย
ไม่ชอบติ๊กเขากล้องในตัวเล็กเวลาพูดมันไม่พูดครับ <laughs> แต่อย่างนี้ได้ชอบครับ <laughs> คือแบบ แต่งตัวเขาจะไปหาหอยครับ หอยลายเหมือนที่เราไปหาตอนนั้นครับ จะไปแก้ตัวใหม่ครับว่าไปวันนั้นเอามากำลังแกะหอยได้ดีๆครับ พายุเข้าหอยไปพอหอยคนก็ไปพอคนก็คนที่สนุกที่สุดคือไอ้หลงครับนอนอยู่ในบ้านครับไปนอนที่นอนนอนอยู่ในบ้านครับ <laughs> คนอื่นเขามาที่อยู่ไม่มีไอ้หลงสนุกกว่าเขาเลย นอนอยู่ในบ้านครับ <laughs> เดี๋ยวเราค่อยไปติดตามอีกนะครับ ว่ามันจะเป็นอย่างไรนะครับ ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับกับป่าธรรมชาติดูครับ มีแต่ต้นไม้ กับเสียงลมครับ เงียบสงัดมากครับ ดูเราไปดู เดินลงไปครับนี่ท่าลงเขาครับ เงียบสงัด ร่มรื่นเย็นดีครับ กับธรรมชาติธรรมชาตินะครับนี่ เรามาเจอ นี่ครับต้นวักว่าที่เรากินตอนนั้นครับตอนนี้หายหมดแล้วครับ เหลือแต่ลูกแห้งครับ มาเจอกับควาน ของเจ้าเลือดลักด้วยนะครับน้องกระเมก็มาครับวันนี้ครับ
สวัสดีค่ะ
<laughs> ครับนี่เราจะมาหาหอยกันครับกับธรรมชาติ
เขียวว่างๆไว้ปิดเลย
ที่เงียบสงัดกับสายน้ำกับสายลมครับ
นี่ว่ามาพักกันแถวแถวนี่นี่นะ
มีแต่ป่า ดูครับ ธรรมชาติที่
ตุ้งจะไว้ที่ไหน
สงบร่มเย็นร่มรื่นดีมากนะครับ
นี่เอาไว้ที่นี่
เงียบ เดี๋ยวเราค่อยมาดูครับว่าใครจะหาหอยได้เยอะกว่ากันครับวันนี้ครับ <laughs> ดูครับ <laughs> ดูอุปกรณ์ครับกะละมังครับกะละมังเนี่ยจะมาหาหอยหรือจะเอามาเล่นน้ำครับนี่ ไปดูครับ <laughs> เดี๋ยวเราไปติดตามกันต่อไปกับควานสาวของเราการหาหอยครับ
ข้ามาหาหอยเอามาเอามานั่งไง
<laughs> เอาแล้วควานของเรามุดลงไปแล้วครับ <laughs> ขอดูโผล่ขึ้นมาจะได้แล้ว <laughs> ไหนได้ไหมครับ โอ้ได้แล้วครับได้แล้วนี่ครับนี่ซอ ได้หอยตัวนี้ไม่ใช่ด้วยนี่
ว่าประเด็นยังเราหมดนี้น้ำหาตะกอน
โนใจก็ได้แต่หอยอะไรก็ไม่รู้เนี่ย
นี่ครับนี่
เอาหอยนี่เด้
เอออย่างนี้แหละครับนี่นี่ตัวนี้ไม่ใช่
ตัวนี้ก็ไม่ใช่ใช่ไหม
ได้ครับเออ
อ่ะ
เอาทิ้งเลยบ่
เอาแต่หอยลาย
อืม
เอาไม้ซักไว้แม่แม่
กำลังหาครับเดี๋ยวเรา ดูครับ ควานเล่นรักกับกะละเมน้อยก็มุดโผล่มุดโผล่อยู่นี่แหละครับ <laughs> ไม่ได้อยากมาหอยครับนี่อยากมาเล่นน้ำส่วนมากครับนี่ เดี๋ยวเรามาคอยติดตามดูตอน เราขึ้นนะครับว่าจะได้หอยกันเยอะแค่ไหนนะครับ นี่ครับความสนุกสนานของกะละเมเล่นน้ำ <laughs> อยากมาเล่นน้ำครับไม่ได้อยากมาหาหอยครับ สาวกะละเมของเรา เจ้าของเจ้าเลือดรักครับ
โอ้ยมีก็เอาคือกันเนาะมีไม่ตะคงโคเขานี่เองเขาบอกเคยเอา
สนุกสนาน นี่ครับหอยที่เราหาวันนี้ครับ ได้มาแล้วครับ ก็พอได้ ได้อยู่นะครับ
อันนี้เอามาเทใส่กระตาออกมันออกซะก่อนนะแม่
ดูครับนี่ครับ ดูสภาพแต่ละคน
มามา
ขึ้นมาสะเงาะสะแงะ
มาตะกร้ามาให้ก่อนนะ
อ่าเดี๋ยวเราจะกลับบ้านกันแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปติดตามตอนเราจะไป ต้มและผัดให้ดูอีกทีหนึ่งครับวันนี้จะได้กินหอยผัดอีกหรือเปล่าครับ พายุจะเข้าเหมือนเมื่อเมื่อก่อนหรือเปล่าคอยคอยติดตามนะครับ ครับหลังจากเราเสร็จจากภารกิจหาหอยแล้ว มาถึงบ้าน อาบน้ำอาบท่าเสร็จ สองพี่น้องเขาร่วมแรงร่วมใจเขาจะทำอะไรครับทำก๋วยจั๊บนี่ครับดูครับ เขาบอก
นี่ใส่ให้หมดเลย
จับแซ่บสะดืด
มันจะอืดไง
ครับ คอยดูฝีมือครับสองพี่น้องนี่ครับดูครับมี หมูยอ หมูสับ มีต้นหอม อันนี้เครื่องเทศมันบ่นี่
ใช่แล้วค่ะ เครื่องปรุง จะเป็นเครื่องปรุงแล้วก็หอมเจียว
ก็มีเครื่องสำเร็จมาให้ครบเลยครับโอ้ยอย่างนี้เด็กอนุบาลก็ทำกินได้นะ
กระเทียมเจียว
ใช่ไหมใจ อืม ดูครับ กำลังลงมือรีบเร่งเลยครับเพราะว่าหิวจนตาลายแล้วครับนี่ กว่าจะได้มาถึงบ้านก็หิวตาลายทองยืนมองดมกลิ่นหอมชุยอยู่นะครับดูครับไอ้ทอง ทองบอกขอสักถ้วยนะ เดี๋ยวจัดให้เลยทองเอ้ย ว่ามันจะอร่อยแค่ไหนเรา คอยติดตามดูครับสองพี่น้องนี้ มีอะไรมาเซอร์ไพรส์บ่อยๆนะครับ อันนี้ความคิดใครครับนี่ <laughs> โอ้สงสัยตัวเล็กนี่มันเป็นใบไปแล้วครับ <laughs> พูดไม่เป็น ใช่แต่หัวพิง พงกหัวงอกงอกกับยกมือเหมือนกระปอมครับ <laughs> ฮะ
ไม่เหมือนหรอกค่ะ
อะไรนะ
ไม่เหมือนเนี่ย
โอ้ไม่เหมือนพูดได้แล้วเย้ ด้วยทองดีใจครับไอ้ทองตั้งตาดีใจครับพูดได้เลยครับนู่นไอ้ทองดีใจบอกพูดได้แล้วเอ้ นี่ครับ นึกว่าเขาพูดไม่ได้นะครับ ได้สูตรมาจากไหนครับนี่
จากจากเพื่อนค่ะ เพื่อนเป็นคนขายก๋วยจั๊บ
อ๋อมีเพื่อนขายก๋วยจั๊บเขาก็เลย ได้สูตรมาเขาเลยมาจะมาโชว์ฝีมือ ให้ให้แม่เขาชิมครับ คุณแม่หายไปไหนไม่รู้
อาบน้ำอยู่ค่ะ
ไปอาบน้ำ ดูครับ แล้วห่อหนึ่งนี้ไว้ทำไม พอแล้วบ่
ใส่หมดเลยไหมล่ะ
ไม่รู้แล้วกินหมดไหม มันอืดไหมตอนตอนไปเราไปดูน้ำซุปครับเป็นยังไงครับ
อันนี้ต้มกระดูกหมูไว้แล้วค่ะ ฮะ อยากกินแล้วเอาตักไปให้แล้วเนาะ
เดี๋ยวนี่ครับ
เอาถ้วยมาด้วยแม่
นี่เขา เป็นน้ำซุปเขาครับเขา เขาต้มมาแล้ว นี่ครับต้มกระดูกหมูไว้ เรียบร้อยแล้วครับนี่ หอมกรุ่น
ใส่ไง
จะอร่อยแซ่บแค่ไหนเดี๋ยวเรา ไปรอ
มาติดตามตอนต่อ
ติดตามตอนมัน ทำเสร็จอีกทีนึงนะครับช่วงนี้ก็มานั่งให้กำลังใจครับเรานั่งให้กำลังใจครับสองควานสาวครับไก่ทองคำ
ได้ฝาก
งกงกงกงั้นเดี๋ยวเรา
เก็บไว้
ขอมาติดตามตอนต่อไปตอนเสร็จอีกทีนึงนะครับ
ไม่เป็นนี้แหละ
นี่ครับเสร็จแล้วหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ครับ กล้วยจับครับดูครับ อร่อยไม่อร่อยก็ลอง เดี๋ยวเราจะไปชิมดูนะครับว่ามันจะอร่อยหรือไม่อร่อยนะครับ ฝีมือของเขา มีทั้ง หมูสับ กระดูกหมู แล้วก็หมูยอด้วยนะครับ
ลืมซื้อเลือดมาใส่ค่ะก็เลยไม่ค่อยมีสีสันเท่าไหร่
ครับ โอ้ยแค่นี้ก็สุดยอดแล้วครับ กลิ่นหอมฉุยเลยครับ ไอ้ทองเอ้ยดูไอ้ทองครับ ยืนกินหญ้าท้อง ทองขอสักถ้วยได้ไหม ไอ้ทองบอกนะครับ
กินหรือไม่กินอยู่เนี่ย
ดูครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะรอชิมในตอน เขาปรุงเสร็จนะครับว่าจะอร่อยหรือไม่อร่อยนะครับ นี่ครับเสร็จแล้ว
ก็ละแวนยันได้ลืนแม่มใส่แล้วน้ำส้ม
กำลัง กำลังลงมือ
ตัวได้หน่อย
กำลังลงมือกัน แต่ละคน หน้าดำคล้ำเครียดครับหิวแรงครับเหนื่อยๆมาจากหาหอยครับ ดูครับเต็มถ้วยเลยครับแต่ละคน นี่ครับ เป็นไงครับอร่อยไหมตัวเล็ก อร่อย ตัวนี้ทำอะไรกินอร่อยทุกอย่างครับนี่ไม่มีว่าไม่อร่อยครับ เพราะว่าอะไรครับฉลาดหลอกให้เขาทำให้กิน
มันใส่น้ำมันก็เหนียวจังซั่นนะ
ถ้าบอกว่าไม่อร่อย
ใส่หนัง
เดี๋ยววันหลังเขาจะไม่ทำให้กินอีกครับ ดูครับ ซัดเข้าไปคำโตๆเลยครับ ไม่มี ลูกเจ้าของไอ้เลิศรักมาเจมด้วยวันนี้ครับไปหาหอยด้วยกันครับวันนี้ดู โอ้โหเขากินอย่างน่าอร่อยอร่อยมากครับ ทำให้เราชวนให้เราน้ำลายไหลเอื้อกเอื้อกเลยครับ หิวเหมือนกันครับตอนนี้ ดูครับแต่ละคนกำลังตั้งหน้าตั้งตากินกันครับดูครับอึ๊บ ไม่ต้องอายครับกินเลยครับ อด เอ้ยอร่อยครับอร่อย อย่าลืมนะครับฝากไว้ด้วยครับกับช่องของเราครับช่องพลายทองคำนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ครับก่อนจากกันก็ขอให้ทุกท่านทุกคนจงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวย มีเงินทองใช้นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ